ตอนที่ สองร้อยแปด ชื่อตอนว่าเมล็ดพันธุ์และการฆ่า ณ ระดับชั้นลึกของดาร์กเน็ต ในสถานที่ลึกลับที่เรียกกันว่าเส้นทางของเหล่าเทพเจ้า ทุ่งหญ้าสีเขียวขจีอันกว้างใหญ่ที่ไร้สิ้นสุด ศพได้หล่นลงสู่พื้นดิน เลือดสดๆค่อยๆไหลซึมลงสู่ทุ่งหญ้า มันเห็นได้ชัดว่าคนคนนี้เพิ่งจะถูกสังหาร และร่างกายของเขายังดูสดใหม่อยู่ ถัดจากร่างกายที่อยู่บนพื้นดินนั้น เป็นชายคนหนึ่งที่ดูแปลกประหลาดมาก แขนซ้ายของเขาเป็นงูสีดำที่เปิดปากกว้างออกมา มันเคี้ยวศพก่อนที่มันจะกลืนกินลงไปอย่างรวดเร็ว ต่อด้วยการเลียเลือดที่อยู่บนพื้นดิน เขาคำรามเสียงดังก้องผ่านอากาศออกมาด้วยความรู้สึกพึงพอใจ เช่นเดียวกับหมาป่าชั่วร้ายที่กินจนเต็มอิ่ม หากมองออกไปที่ใบหน้าของชายคนนี้อย่างละเอียด เขาเป็นมนุษย์คนล่าสุดที่ถูกเลือกโดยซันเฉิง เพื่อให้เขาร่วมเส้นทางของเหล่าเทพเจ้า บนใบหน้าของเขามีรอยเลือดกระเด็นโดน งูดำของเขามีบาดแผล ดูเหมือนว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ในขณะนี้อาการบาดเจ็บเหล่านั้นดูเหมือนจะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว และงูที่กินซากศพก็ดูเหมือนว่าจะให้พลังงานเพื่อทำการฟื้นฟู ที่ด้านหน้าของมนุษย์มีนักรบเผ่าพันธุ์พระเจ้าที่กำลังหายใจหอบอยู่ ใบหน้าที่เคยหยิ่งยโสของเขากลับถูกปกคลุมไปด้วยความกลัว เจ้าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ประหลาดกัน เจ้าทำอะไรเพื่อนของเจ้า นักรบร้องตะโกนออกมาด้วยความโกรธ ก็ไม่มีอะไร ก็แค่กินเขาก็แค่นั้น นักรบมนุษย์พลันกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ ม่านตาของเขาพลันหดตัวลง เป็นรูปไข่เหมือนกับงู เจ้า เจ้ากินเขางั้นหรือ นักรบเผ่าพันธุ์พระเจ้า พูดลิ้นพันกัน มันเป็นพลังพิเศษของเจ้างั้นหรือ นักรบมนุษย์พลันเลียริมฝีปากด้วยลิ้นสีแดงสด และพูดออกมาอย่างตะกละตะกามว่า ไม่ มันเป็นทักษะต้องห้าม และเจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ข้าต้องการทำอะไรมากที่สุด ท-ทำอะไรงั้นหรือ กินเจ้าไง ไอ้สารเลว อย่าเข้ามาใกล้ข้า เจ้าปีศาจ ปีศาจ นักรบเผ่าพันธุ์พระเจ้าพลันร้องออกมาเสียงดัง รสชาติของมันก็ไม่ได้แย่ ลึกลงไปในส่วนลึกของจักรวาล ภายใต้การตัดกันของกลุ่มก๊าซสีชมพู มีป้อมปราการยักษ์อยู่หลายแห่งที่ถูกจัดวางอยู่ในรูปแบบสามเหลี่ยมแปลกๆ และกำลังเดินขบวนมุ่งหน้าสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพยักษ์ของเผ่าพันธุ์พระเจ้า ประชากรของเผ่าพันธุ์พระเจ้า เชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่าดาร์กเน็ตนั้น มันไม่ได้เป็นแค่ชุดเครือข่ายเท่านั้น แต่เป็นการดำรงอยู่จริงที่ซ่อนอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของจักรวาล ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถหาสถานที่ที่ซ่อนอยู่ของดาร์กเน็ตได้ ด้วยกองทัพรบกาแล็กซี่ที่ไม่มีใครเทียบได้นี้ พวกเขาสามารถยึดครองดาร์กเน็ตได้ ผลประโยชน์อันมหาศาลที่จะได้รับก็จะตามมา เทคโนโลยีชั้นยอด ทักษะการต่อสู้ และธาตุทั้งหมดจะเป็นของเผ่าพันธุ์พระเจ้า วิธีนี้เผ่าพันธุ์พระเจ้าจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดที่สุดในจักรวาล ความพยายามของเผ่าพันธุ์พระเจ้านั้นสูงมาก พวกเขาได้เริ่มเดินทางของความพยายามอันยาวนาน ซึ่งผ่านมาสามยุคสมัย ข้ามผ่านระยะทางที่ไม่สามารถจินตนาการได้ แต่น่าเสียดายที่เผ่าพันธุ์พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ละทิ้งทางช้างเผือก เมื่อเวลาผ่านไป ความเชื่อ ทรัพยากร เริ่มที่จะหมดลง พวกเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก ภายในเผ่าพันธุ์เริ่มมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการเดินทางอันแสนยาวนานนี้ ซึ่งมันให้ผลตอบแทนที่ไม่มากนัก และเริ่มมีสัญญาณของปัญหาก่อตัวขึ้นภายใน ดังนั้นเผ่าพันธุ์พระเจ้าจึงได้ตัดสินใจที่จะกลับมายังทางช้างเผือก และเลิกค้นหาดาร์กเน็ตในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลออกไป แม้ว่าการเดินทางระยะยาวจะจบลง แต่การค้นหาดาร์กเน็ตก็ยังไม่มีสิ้นสุด กองอากาศยานนี้เป็นกองทัพที่รับผิดชอบในการสำรวจค้นหาดาร์กเน็ตที่ชื่อดวงดาวพิชิตดาร์กเน็ต จากการที่เผ่าพันธุ์พระเจ้าเลือกใช้คำว่าพิชิต มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความมั่นใจในขั้นต้นว่าเป็นอย่างไร พวกเขาคิดว่าจะสามารถครอบครองและกลายเป็นเจ้าของที่ถูกต้องตามกฎหมายของดวงดาวดาร์กเน็ตและแม้แต่จักรวาลทั้งหมด บริเวณภายในห้องโถงแห่งหนึ่งของกองทัพอากาศยาน หน้าต่างบานยักษ์รอบด้าน ซึ่งสามารถมองเห็นท้องฟ้าจากภายนอกได้อย่างชัดเจน เก้าอี้สูง มีชายชราคนหนึ่ง เขามีผมสีดำกำลังนั่งอยู่ มือข้างหนึ่งของเขารองที่ศีรษะ ปิดตาลง รอฟังรายงานข่าวจากผู้ช่วยของเขา ในตอนนี้เราอยู่ใกล้กับทางช้างเผือกมากขึ้นแล้ว บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไม เราจึงได้เจอกับมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบเหล่านี้ต่างจากที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้มาก และพวกเขาใช้วิธีการที่ดูโหดร้ายมากขึ้น ตามรายงานของนักรบพวกเราที่กลับมาจากดาร์กเน็ต พวกเขาได้พบกับอันตรายทุกประการ และบางคนก็ถึงกับกินสหายของพวกเรา และเปลี่ยนให้เป็นพลังงานหรือว่าสารอาหาร สถานการณ์เช่นนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ แม้ว่ามนุษย์เหล่านี้จะมาถึงเส้นทางของเหล่าเทพเจ้า แต่เจ้าก็รู้เช่นกันว่าคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเส้นทางของเหล่าพระเจ้า ไม่ใช่เทคโนโลยีที่สามารถใช้ได้ ในความเป็นจริง พวกเราเผ่าพันธุ์พระเจ้ายังไม่ได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ จากเส้นทางของพระเจ้า ในยุคหลายปีที่ผ่านมา เส้นทางนี้ยิ่งมากขึ้น เมื่อเจ้าเดินต่อไป นักรบของพวกเราได้พยายามอย่างที่สุด และพวกเขาทั้งหมดก็ไม่สามารถก้าวหน้า เมื่อพวกเขาทำการต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อัจฉริยะอื่นๆ ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตอัจฉริยะทั้งหมด ต่างก็ติดอยู่ในสถานการณ์นี้เช่นเดียวกัน ในเวลานี้ชายชราก็เปิดปากของเขา และพูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า พูดได้ตรงประเด็น ถ้าไม่ใช่ว่าพวกเราไม่มีความก้าวหน้าใดๆ ในเส้นทางของเทพเจ้า พวกเราก็คงจะไม่ลงทุนลงแรงด้วยเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของพวกเราเพื่อหาตำแหน่งที่แท้จริงของดาร์กเน็ต การตัดสินใจในครั้งนี้ทำให้พวกเราเสียเวลาไปถึงสามยุคเต็มๆ และชนชั้นสูงหลายคนที่มีพรสวรรค์ในเผ่าพวกเราไม่ได้ตายบนเส้นทางของเหล่าเทพเจ้า หากแต่ตายในระหว่างการเดินทางอันยาวนานนี้ เจ้ารู้ดีว่าข้าเป็นคนที่ต่อต้านการตัดสินใจเดินทางในครั้งนี้ตั้งแต่แรก แต่น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถโน้มน้าวผู้นำที่มีระดับสูงได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาพยักหน้าและกล่าวต่อว่า ท่านลอร์ด ข้ารู้ว่าท่านลำบากใจ เพราะท่านคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการจบเส้นทางของเหล่าเทพเจ้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งที่ข้าต้องการจะพูด มนุษย์เหล่านี้ไม่ธรรมดา นอกเหนือจากประสบการณ์บนเส้นทางของเหล่าเทพเจ้าทั้งหมดแล้ว มันยังสามารถช่วยให้คนเติบโตและพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว การเดินบนเส้นทางที่ยาวนานของสามยุคสมัยนี้ทำให้พวกเราสูญเสียมากเกินไป และตอนนี้มนุษย์ก็เลือกกลุ่มคนที่ไร้ความปราณีให้เข้าสู่เส้นทางของเหล่าเทพเจ้า ถ้ามนุษย์เหล่านี้พัฒนาขึ้นไปอีก เกรงว่าพวกเขาจะกลายเป็นฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งสำหรับพวกเรา ฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งงั้นหรือ ชายชราหน้านิ่วคิ้วขมวดพลันพูดออกมาว่า นั่นเป็นคำพูดที่เกินจริงไปมาก พวกเขาเดินทางไปบนเส้นทางของเหล่าพระเจ้าทั้งหมด และระดับของพวกเขาก็ต่ำกว่ามาก ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาพลันพูดออกมาอย่างเคร่งขรึมว่า ท่านลอร์ด ท่านสามารถที่จะไม่สนใจพวกเขาในตอนนี้ แต่ท่านไม่อาจละเลยในอนาคต เห็นได้ชัดว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่ธรรมดา พวกเขาเป็นคนไร้ความปราณี และใช้ทักษะต่อสู้ต้องห้ามทุกประเภท โดยไม่สนข้อห้ามใดๆ นักรบหนุ่มของพวกเราเป็นผู้เสียเปรียบคนเหล่านี้จริงๆ ท่านก็เห็นสถิติการต่อสู้ล่าสุดแล้ว ภายในไม่กี่วัน เราได้สูญเสียทหารรุ่นใหม่ไปมากกว่า ห้าพัน คน ใช่ ข้าเห็นรายงานแล้ว และการสูญเสียก็ดูน่าทึ่ง แล้วความคิดเห็นของเจ้าเป็นอย่างไร ชายชราพลันถามออกมา ความคิดเห็นของข้าคือการประกาศออกไปเพื่อเตรียมคนของพวกเราไม่ให้ประมาทต่อศัตรู จากนั้นพวกเราก็จะส่งกลุ่มชนชั้นสูงที่ไม่มีภารกิจมากมายนัก ลงไปเพื่อกำจัดมนุษย์เหล่านั้น เป้าหมายคือเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และในที่สุดก็จะกลายเป็นภัยคุกคามต่อพวกเราในอนาคต ชายชราพลันถอนหายใจเบาๆออกมา และมองออกไปรอบๆก่อนจะพูดออกมาว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรวบรวมชนชั้นสูง ดูสิ ผ่านมาถึงสามยุค เรือของพวกเรายังคงลอกแบบในยุคเดิม วัสดุที่ใช้ยังคงเป็นไทเทเนียม และเทคโนโลยีทั้งหมด และการพัฒนาทักษะการป้องกันตัวก็หยุดชะงักลงด้วย เหตุผลก็คือกองกำลังของพวกเราติดอยู่บนเส้นทางของเหล่าเทพเจ้า และไม่สามารถทะลวงผ่านเส้นทางเหล่านี้ได้ กองทัพเรือของพวกเราเดินทางมาถึงสามยุค และกองกำลังของพวกเราก็ถูกคุมขังอยู่ในเส้นทางของเหล่าเทพเจ้าทั้งหมด เป็นเวลานานถึงสามยุค ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราได้ประโยชน์จากดาร์กเน็ตน้อยมาก มันอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะให้ชนชั้นสูงบางคนของพวกเราไปยังที่แห่งนั้นเพื่อทำการฆ่ามนุษย์ นอกจากนี้เส้นทางของเหล่าเทพเจ้าทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับการสุ่ม และแม้ว่าพวกเราจะให้ชนชั้นสูงลงไปเพื่อจัดการกับเหล่ามนุษย์ พวกเขาก็อาจจะไม่ได้พบกับมนุษย์คนใด และจะเสียเวลาและพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ทำความเคารพก่อนจะพูดออกมาว่า ท่านลอร์ด ข้ามีหน้าที่ให้คำแนะนำ ส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับท่านลอร์ดที่จะตัดสินใจ พวกมันก็แค่มนุษย์ที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ และไร้ความปราณี ข้าขอแนะนำให้ท่านฆ่าพวกมัน ในตอนที่พวกมันยังไม่แข็งแกร่งมากพอ มิฉะนั้น พวกมันจะกลายเป็นปีศาจอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อพวกมันโตขึ้น ชายชราลังเลอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ เอาละข้าจะจัดหานักรบระดับสูงสองสามนาย เพื่อทำตามแผนของเจ้า เร็วๆนี้ข้าจะส่งรายชื่อพวกเขาให้กับเจ้า เรายังไม่สามารถฆ่าพวกมันทั้งหมดได้ แม้ว่าเราจะรวบรวมประสบการณ์มากมาย เกี่ยวกับเส้นทางของเหล่าเทพเจ้าทั้งหมด แต่ถนนสายนี้มันเป็นแบบสุ่ม ดังนั้นแผนการของพวกเราที่จะกำจัดมนุษย์ได้ มันก็มีไม่มากนัก ชายชรายืนกรานว่า ท่านลอร์ด มนุษย์ทุกคนที่พวกเราฆ่าในตอนนี้ อาจจะกลายเป็นปีศาจในอนาคต สิ่งที่ข้ากังวลอย่างแท้จริงก็คือ กลุ่มมนุษย์ที่ได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฮึม มนุษย์ก็เป็นมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ เจ้าออกไปซะ ชายชราพูดออกมาอย่างไม่ค่อยสนใจนัก นักรบชายคนนั้นเดินตรงออกไปจากห้องโถงมืด และเดินไปตามเส้นทางเดิน มือสองข้างเท้าไปที่หน้าต่าง ใบหน้าขาวซีด เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีดวงตาเรียวเล็กพร้อมกับขบฟัน ในขณะที่มองดูทางช้างเผือกที่กว้างใหญ่ภายนอกหน้าต่าง แน่นอน เราไม่สามารถอนุญาตให้มนุษย์เหล่านี้เติบโตขึ้น พวกเขาเป็นคนประหลาด ชายวัยกลางคนครุ่นคิดอยู่นาน ก่อนที่คำพูดเหล่านี้จะหลุดออกมาจากปากของเขา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้ผ่านไป ฮันหลางได้สังหารนักควบคุมสัตว์ที่มาจากเผ่าพันธุ์พระเจ้าไปแล้วมากมาย แต่เขาก็ยังไม่ต้องการที่จะออกไป ด้วยที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ เหตุผลก็ง่ายมาก ทุกครั้งที่ศัตรูถูกสังหาร ฮันหลางสามารถทำการโจรกรรมและปล้นชิงได้ ขณะนี้ฮันหลางมีแหวนมิติประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด วงในมือ และเขาก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำการตรวจสอบสิ่งต่างๆที่อยู่ในแหวนเหล่านั้น แต่สิ่งที่แปลกสำหรับนักควบคุมสัตว์จากเผ่าพันธุ์พระเจ้า แหวนมิติของพวกเขาทั้งหมดมีขนาด หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร มันมีขนาดใหญ่เหมือนกับว่ามันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของพวกเขา เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอุปกรณ์มิติ และเทคโนโลยีการเชื่อมโยงหลายมิติ พวกเขาไม่ได้มีความสามารถในการผลิตอุปกรณ์จัดเก็บมิติขนาดนี้ เผ่าพันธุ์พระเจ้าเหล่านี้ แหวนมิติได้กลายเป็นอาวุธมาตรฐานของทุกคน และทุกคนก็สามารถมีมันได้หนึ่งชิ้น หลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ถูกกำหนดเอาไว้ได้ผ่านไป ฮันหลางก็ถูกบังคับให้ออกมาจากดาร์กเน็ตและกลับมาสู่โลก ฮันหลางไม่ทราบว่ามันใช้เทคโนโลยีอะไร แต่รังไหมอนุภาคที่อยู่ในจันทราทมิฬได้ถูกเปิดใช้งาน โดยไม่คำนึงถึงมิติที่อยู่ภายในอย่างสิ้นเชิง อยู่ข้างในห้องโดยสาร ฮันหลางไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดฝาออกมา เขาเปิดจอเพื่อตรวจสอบคะแนนของเขา มันแสดงผล สองพันเก้าร้อย คะแนน และ หนึ่งพัน คะแนนแรก เนื่องจากฮันหลางได้ผ่านการประเมินเส้นทางของเหล่าเทพเจ้าทั้งหมด และทุกครั้งที่เขาฆ่าศัตรู ฮันหลางจะได้รับคะแนน หนึ่งร้อย คะแนน ภายใน สาม วัน ฮันหลางสามารถกำจัดนักควบคุมสัตว์ร้ายได้ทั้งหมด สิบเก้า คน ข้าจะไปตรวจสอบสถานีเปลี่ยน ฮันหลางสงสัย และเคาะเบาๆไปที่หน้าจอ เริ่มต้นการถ่ายโอนไปยังพื้นที่ใหม่อีกครั้ง ฮันหลางถูกส่งไปยังป้อมปราการที่มีประตูมากมาย ในแต่ละประตูมีคำแนะนำอยู่ เจ้าสามารถเข้าประตูที่เจ้าต้องการ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เจ้าต้องการที่อยู่ภายใน เพื่อใช้คะแนนแลกเปลี่ยนกับมัน